สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูการทำงานของช่างครับ
มึงจะหันหลังมาเนี่ยเขารอกู
นี่ครับ มาดูการทำงานของช่างน้อยครับ
จืด
ช่างจำลอง คุ้มน่วมครับกำลังทำตู้เคาน์เตอร์สี่เหลี่ยมสี่ลิ้นชักครับ ตู้แบบนี้ครับที่เพื่อนๆสนใจสอบถามกันจำนวนมากเลยครับ อันนี้ก็เป็นคิวของ แม่ค้าครับเขาสั่งทำครับ ของร้านวินเจอร์เฟอร์นิเจอร์ครับ อันนี้ก็ช่างสมชายครับ ช่างจอกครับ กำลังขึ้นตู้เสื้อผ้าครับ ตู้หลังนี้ครับของช่างน้อยนี่ก็ ถึงขั้นตอนทำบานแล้วครับเนี่ยครับ ขาบานครับ ตอนนี้กำลังตัดหน้าลิ้นชักครับ
ตัดมันสั้นไปเลย
เป็นไม้สักนะครับ จากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับเพื่อนๆตู้หลังนี้ก็จะมีความลึกอยู่ที่ 55 ครับ ความยาว 2 เมตรครับ ความสูงจากพื้นถึงบนก็ 1 เมตรครับ นี่ครับตู้สี่เหลี่ยมสี่ลิ้นชักสี่บานเปิดครับทึบทั้งหลังครับ ตู้ของช่างสมชายก็เป็นตู้ใส่เสื้อผ้า
นี่ฮะสั้น
ตู้ใส่เสื้อผ้าเมตร60ครับ
รวมข้าวมิลไปเลย
ความลึกของตู้ก็ 65 รวมบัวครับ ความกว้างก็เมตร60ครับ ความสูงนี่ก็ 2 เมตรรวมขาครับ นี่ครับกำลังตัดฝาหลังครับ ตู้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นตู้สั่งทำทั้งสิ้นนะครับ ไม่ใช่เอามาวาง เอามาโพสต์ขายไม่ใช่นะครับเพื่อนๆมาถ่ายการทำงานของแต่ละช่างให้เพื่อนๆดูครับ ไม่ได้มาเสนอขายครับ ถ้าใครสนใจอยากรู้ราคา สอบถามได้ครับ เดี๋ยว ตอบให้ในทางข้อความครับ เราไม่สามารถตอบหน้าโพสต์ได้เพราะว่า เราเป็นร้านค้าขายส่งครับ ตู้มันยังไม่สำเร็จเนาะ ยังไม่ได้บวกค่าสีค่าอุปกรณ์ต่างๆครับ ก็เลยยังบอกเพื่อนๆไม่ได้ครับ แล้วก็สำหรับแม่ค้าที่เขาเอาไปขายเขาก็ไม่บอกราคาเราครับ เราก็ต้องประมาณการให้ครับสำหรับคนที่ถามครับ ไอ้เมื่อกี้ก็ช่างโอดเนาะกำลังทำเตียงครับ เตียงลูกกงครับ อันนี้ก็เป็นช่างประหยัดกับช่าง อเนกครับ กำลังทำตู้ เสื้อผ้าครับ เป็นตู้เสื้อผ้า2ตอนครับ ตัวนี้ของช่างสมชายครับ โรงงานนี้ตอนนี้ก็มีทำอยู่ประมาณ4คนเนี่ยครับ เพราะว่า ทุกคนก็หยุดเนาะ ช่างฉลาดก็หยุดครับ ช่างสุทินก็หยุดนะครับ วันนี้ก็ถ่ายตู้ของช่างน้อยให้ชมบ้าง คนโน้นคนนี้ให้ชมบ้างครับ นะครับเก็บภาพบรรยากาศภายในโรงงานเอามาฝากเพื่อนๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ชมจนจบครับ สวัสดีครับ